หลายคนอาจจะคิดว่าการซื้ออาหารเสริมให้กับวัวควายกินเนี่ยนะฮะหรือว่าซื้อพรีมิกซ์แบบนี้ให้กับวัวควายกินนะครับเป็นการเพิ่มต้นทุนโดยใช่เหตุนะครับซึ่งมันไม่คุ้มกับการที่จะซื้อมาให้กับวัวควายได้กินนะครับถ้าพี่เป็นคนที่คิดแบบนั้นอยู่นะฮะลองคิดตามผมดู ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ให้กินหญ้าเป็นหลักนะครับอันนี้ก็ยังดีอยู่นะครับแต่ว่าบางคอกเนี่ยให้กินฟางเป็นหลักครับพี่นะซึ่งฟางเนี่ยนะฮะหาสารอาหารแทบจะไม่มีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรตีนเป็นวิตามินก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าวัวพี่ขาดสารอาหารนะครับเขาก็จะผอมแคระแกนไม่โตนะครับกินยังไงก็ไม่โตนะฮะแถมยังป่วยง่ายด้วยจากการที่เขาขาดวิตามินและเกลือแร่ที่เขาควรจะได้รับนะครับซึ่งเราจะเสริมพรีมิกตัวนี้เข้าไปนะครับพี่คิดดูตามผมนะฮะถ้ามันมีพรีมิกซึ่งราคาไม่กี่บาทครับพี่เอาไปเสริมให้กับวัวควายกินเนี่ยเขาก็จะได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนก็จะทำให้เขาโตเร็วอ้วนไวนะครับเวลาที่พี่ขายก็จะได้ราคาที่มันมากขึ้นนะครับผมแล้วเอามาหักลบกับค่าเนี้ย100 กว่าบาทเนี่ยมันคุ้มกันไหมครับพี่นะฮะพี่ลองคิดดูนะเทพบุตรโปรพัทเนี่ยนะครับเขาสามารถเสริมในเรื่องของวิตามินแร่ธาตุต่างๆที่เขาควรจะได้รับในแต่ละวันเนี่ยให้กับวัวควายม้าแพะแกะกินนะครับเขาจะขยายโครงสร้างเร็วจะโตเร็วนะครับไม่เจ็บป่วยง่ายไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินจ้างหมอหรือว่าบอกหมอมารักษามาฉีดยาครับถ้าเกิดว่าวัวเราแข็งแรงนะครับซึ่งวิตามินและเกลือแร่เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระดูกนะครับกล้ามเนื้อนะฮะการต่อต้านโรคต่างๆนะครับยิ่งในหน้าฝนแบบนี้สัตว์ดูดเลือดเยอะนะครับโรคระบาดเยอะเนี่ยเราต้องป้องกันนะพี่เอาเทพบุตรโปรพัทเนี่ยนะครับไปโรยใส่หญ้าโรยใส่ฟางให้เขากินนะพี่มันจะได้เพิ่มกำไรให้กับเราครับ